ข่าวดีค่ะเพื่อนๆ สำนักงานอุทยานแห่งชาติ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ให้ของขวัญพี่น้องประชาชนด้วย เข้าอุทยานฟรีนะคะ เพื่อนๆในวันท้ายปีก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต้อนรับปีใหม่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานอุทยานแห่งชาติเปิดให้คนไทยเข้าฟรีในสองวันนี้นะคะเพื่อนๆ เข้าฟรีที่ไหนบ้างก็คืออุทยานแห่งชาติและวนอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศไทยเลยนะคะ นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆ พี่น้องประชาชนที่กำลังจะไปเที่ยวในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศไทยนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆจะวางแผนไปเที่ยวไปกางเต็นท์ในวันที่ สามสิบเอ็ด และวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะคะ ออกก็เลยนำข่าวดีนี้มาฝากเพื่อนๆค่ะ จากสำนักงานอุทยานแห่งชาตินั่นเอง